เราจะมารายงานเรื่องการคิดแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและก็ผลประโยชน์ส่วนรวมนะคะ การคิดแยกแยะนะคะ เป็นการใช้ทักษะการตัดสินใจ เพื่อทำให้เราสามารถแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนกับผลประโยชน์ส่วนรวมได้ค่ะ การคิดแยกแยะช่วยทำให้เรามองเห็นภาพรวมของสถานการณ์ แล้วก็การเลือกตัดสินใจบางกรณีเนี่ย เราต้องนึกถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตนเพื่อให้สังคมน่ะสงบสุขนะคะ
ระบบคิดฐาน10กับฐาน2นะคะระบบฐาน10ก็คือเป็นตัวเลขที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเลยอย่างเช่นตัวเลขที่ใช้ธรรมดาในสังคมและวิทยาศาสตร์ส่วนระบบเลขฐาน2นะคะจะเป็นใช้ในคอมพิวเตอร์และดิจิตอลอย่างเช่นจะมีค่าที่เป็น0และ1ค่ะ
การขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวม ผลประโยชน์ส่วนตน การกระทำที่เอื้อต่อความสุขสบายหรือผลประโยชน์ของตัวเอง เช่น การใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่ทำลายสิ่งแวดล้อม โดยไม่คิดถึงผลกระทบในระยะยาว ผลประโยชน์ส่วนรวม ผลประโยชน์ที่มีผลดีต่อกลุ่มหรือสังคม เช่น การใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืนเพื่อประโยชน์ของทุกคนในสังคม เมื่อเกิดการขัดแย้งเช่นนี้ การตัดสินใจที่ดีควรคำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนรวมเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายในระยะยาว
ผลประโยชน์ทับซ้อน หมายถึงสถานการณ์ที่บุคคลหรือกลุ่มมีผลประโยชน์ทั้งในระดับส่วนตัวและในระดับสังคมอาจทำให้เกิดการกระทำที่ไม่โปร่งใสหรือไม่ยุติธรรมค่ะ ในระดับสังคมนะคะ การที่เจ้าหน้าที่รัฐใช้ตำแหน่งในการส่งเสริมผลประโยชน์ของตนเองหรือคนใกล้ชิดในโครงการสาธารณะ ระดับประเทศชาติ บุคคลหรือกลุ่มที่มีความสัมพันธ์ทางการเมือง สามารถนำผลประโยชน์ส่วนตัวมาผูกพันกับการตัดสินใจระดับชาติค่ะ ในระดับโลกนะคะ การที่บริษัทข้ามชาติหรือองค์กรใหญ่ใช้การค้าหรือทรัพยากรธรรมชาติในประเทศกำลังพัฒนาเพื่อลดต้นทุน โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมหรือชุมชนค่ะ
ค่ะก็รูปแบบผลประโยชน์ทับซ้อนนะคะก็จะเป็นมีรูปแบบของด้านสังคมค่ะเช่นเศรษฐกิจเกี่ยวกับรัฐบาลหรือว่าองค์กรนะคะองค์กรอาจจะเป็นผู้นำชุมชนอนุมัติโครงการเพื่อเอื้อผลประโยชน์ของตัวเองค่ะส่วนในด้านการศึกษาก็จะมีการที่อาจารย์ให้คะแนนที่ดีกับเด็กที่แบบอาจารย์รู้สึกชอบหรือว่ารู้สึกรักค่ะ
ระดับประเทศเกี่ยวข้องกับการบริหารและนโยบาย เช่น รัฐบาลและนักการเมือง เจ้าหน้าที่สนับสนุน พวกพ้องตัวเองในทางที่ไม่ชอบ 2. อุตสาหกรรมและเศรษฐกิจ นักการเมืองมีส่วนได้ส่วนเสีย
ค่ะปัญหาระดับโลกนะคะก็เกิดขึ้นเมื่อผลประโยชน์ของประเทศหนึ่งขัดกับอีกประเทศหนึ่งนะคะก็จะมีประมาณ3ข้อด้วยกันข้อ1นะคะการค้าและเศรษฐกิจระหว่างประเทศค่ะประเทศที่กำลังพัฒนากดดันให้ประเทศ ที่กำลังพัฒนายอมรับข้อตกลงทางการค้าที่ไม่เป็นธรรมค่ะ2สิ่งแวดล้อมและพลังงาน บริษัทน้ำมันข้ามชาติสนับสนุนการใช้พลังงานฟอสซิลแม้จะส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมระดับโลกค่ะ 3ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะ มหาอำนาจสนับสนุนรัฐบาลเผด็จการเพื่อรักษาผลประโยชน์ด้านพลังงานหรือความมั่นคงค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะคือผลกระทบของการขัดแย้งระหว่างโลกนะคะ อาจจะทำให้เกิดความไม่เป็นธรรมแล้วก็ความเหลื่อมล้ำนำไปสู่การขัดแย้งและวิกฤตการณ์ระดับโลก การแก้ปัญหานะคะอย่าง เราต้องอาศัยกฎหมายที่เข้มงวด มีการจัดการที่มีประสิทธิภาพแล้วก็เข้มงวด แล้วก็ความตระหนักรู้ของประชาชนในการตรวจสอบ อำนาจของผู้มีอำนาจค่ะ กลุ่มเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้
ก่อนมีใครสงสัยอะไรไหมถามได้เดี๋ยวให้เพื่อนถามบอก
มีใครสงสัยอะไรไหมคะ หัวข้อต่าง
ที่พวกเรารายงาน สักถามได้ลูกมีใครสงสัยไหมคะ หรือว่าจะแย้งหรือว่าจะเสริมอะไรไหม เราต้องมีส่วนร่วมด้วย
ๆมีไหมคะ อ่ะกระตุ้นหน่อย มีใครอยากถามอะไรไหมคะ เอาแบบ
ถ้างั้น คนที่รายงานถามเพื่อน
อ่า เราจะถามใครดีเราจิ้มเลยไหมคะ เราสุ่มเลยไหมคะ อ่ะคิดคำถามก่อน
ดูเตรียมตัวตอบเดี๋ยวเพื่อนถาม
รูปแบบของผลประโยชน์ทับซ้อนมีทั้งหมดกี่ด้าน มีทั้งหมดกี่ด้านคะ ที่เพิ่งพูดไปเมื่อกี้มีทั้งหมดกี่ด้านคะ
ง่ายจัง ตอบเร็วช่วยกันดูและตอบอันนี้ง่ายไปหน่อยได้
มีอะไรบ้างมีทั้งหมดกี่ด้าน มีอะไรบ้าง ได้คะแนนด้วยนะคะทุกคน ซ้ายล่าง ซ้ายล่าง อ่ะมอง
เรียกเลยเชิญใครตอบ
นี่ชุดม่วงเขาตอบ อ่ะขอคุณพอค่ะ มีกี่ด้านคะ สามด้านอะไรบ้างคะ ถูกต้องค่ะครู กลุ่มเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
จ้า ก็ครบทุกประเด็นเนาะ